สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตฟักแฟงค่ะ อันนี้เป็นลูกโตแล้วนะคะนี่ วันนี้มาส่องหาลูกค่ะ เห็นแล้วลูกเนี้ยลูกหนึ่ง ดอกกำลังจะบานค่ะ ใต้นี้ก็ลูกแต่ดอกยังไม่บานค่ะเพื่อนๆนี่ ดอกตัวผู้เยอะ เมื่อกี้เห็นมีน้องผึ้งมาตอมด้วย น้องผึ้งมาช่วยผสมพันธุ์เนาะ เนี่ยค่ะ เขาเริ่มทยอยออกลูกแล้ว อันนี้สงสัยจะเป็นแมงเต่า ตรงนี้ตรงดอกเหมือนจะเสียเลย นี่มีน้องผึ้งมาตอมเนี่ย มาผสมพันธุ์ <laughs> ลูกนี้ใหญ่แล้วนะคะ นี่ เหมือนดอกจะโรยไปแล้วเมื่อวาน อันนี้ดอกตัวผู้ ส่วนดอกตัวเมียน่าจะโรยไปแล้ว สงสัยจะบานเมื่อวานนะคะ วันนี้หุบไปแล้ว เหลือแต่ดอกตัวผู้ ดอกตัวผู้เยอะด้วยนะ <laughs> รู้สึกว่ามีตัวอะไรมาแทะน้องแล้วอ่ะ ดูดูดู ดอกกำลังบานวันนี้ อันนี้ดอกนี่บานเมื่อวานนะ นี่ดู อ๋อ <laughs> มีตัวอะไรมาแทะน้องแล้วอ่ะ แทะเปลือกไปแล้ว อ่า ลูกเรียงเป็นแถวเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ดอกข้างล่าง อันนี้มีลูกข้างล่างแล้วก็ลูกข้างบนสองลูก ข้างล่างนี้ก็มีอีกลูกหนึ่ง แต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนาะลูกนี้ดูเหลืองๆยังไงพี่ก่อน วันนี้พามาส่องหาลูกฟักแฟงค่ะเพื่อนๆ นี่ลูกนี้ใหญ่ แอบอยู่ด้านในนี่ค่ะ ใหญ่แล้วลูกนี้ อ๋อ นี่น่าจะรุ่นเดียวกันนี่ ทรงสวย ลูกใหญ่แล้วลูกนี้ จะได้กินก่อนก็สองลูกนี้แหละเนาะ ใหญ่แล้ว ลูกนี้ก็ใหญ่ค่ะ มาแอบอยู่ด้านในด้านในเนี่ย อ่า ลูกนี้ก็ใหญ่ มีหลายลูกอยู่นะคะเพื่อนๆ อุ้ยน้องกระรอก ได้ยินเสียงน้องกระรอก น้องกระรอกจะแอบมากินกล้วย <laughs> นู้นตรงนู้นเราเห็นอยู่บนยอดนู้นก็มีลูก จะข้ามรั้วไปฝั่งนู้นแล้ว <laughs> เอื้อมไปเอาไม่ได้แล้วนี่ เดี๋ยวข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นเขาก็เก็บกินแล้วนี่ <laughs> จะข้ามรั้วแล้ว ส่วนตรงนั้นก็เลื้อยลงไปนู่นเลย ไปออกลูกด้วย กะเพราตรงนั้นใกล้จะตายแล้ว ฟักแฟงอันนั้นไปออกลูกด้วย โอ้แดดร้อนแล้ว ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ เลื้อยมานี่ก็ออกลูกเป็นแถวมานี่เลย นี่นี่นี่